สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อีพี่นี้นะครับบาวาที่พาพี่พาน้องเข้าอ่านะครับพามาเบิงอ่างัวนะครับใหญ่นะครับสไตล์กระทบฮินดูบาซินครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บาวาที่กะมาบอกไกลครับพี่น้องจากตัวเมืองมหาสารคามกับมาอยู่แถวแถววังมัดฉานะครับวังมัดฉามหาสารคามนี่แหละพี่น้องอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผมห่างหายกันไปหลายเดือนครับพี่น้องบ่ได้มาเยี่ยมอ้ายไส้เพิ่นนะครับมื้อนี้เพิ่นว่ามีงัวแม่ทองสองแม่สไตล์กระทบร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าบวกครับพี่น้องนะครับแม่แดงๆทั้งหลังนี่ยังหนาเลยให้มักเฟรมทางด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันแล้วก็มีควายทองครับพี่น้องควายแม่ดำทองควายเผือกพอหลอดทั้งสามตัวเลยพี่น้องนะครับงัวสองตัวกับทองพอหลอดแล้วก็ควายกับทองพอหลอดคือกันเอานะครับรายละเอียดที่เป็นจังไดเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายอ้ายเพิ่นจังน้อยครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
เอานะครับมื้อนี้
มีสามตัวครับผม
อ่า อ่าห่างหายกันไปโดนอ้ายเนาะ
โดนครับผมโดนโดน
อ่าบ่ได้มาหากันนะครับมื้อนี้เพิ่นว่ามีอ่าตัวทองมาฝากมาแบ่งกันครับพี่น้องมื้อนี้สามตัว
ครับผม ครับ
นะครับก่อนไปรับชมฝากที่อยู่ฟาร์มอ้ายนะครับนะครับผม
บ้านโขงกุดหวายครับผมตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผมเบอร์โทรติดต่ออ้ายเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าห้าครับผม
ครับ
ห้าแปดสี่ศูนย์สองแปดสามครับผม
ครับผมเอาอันนี้เบอร์โทร
ครับผม
เบอร์ไลน์เบอร์นี้ป่ะครับ
เบอร์นี้ครับผม
เอาเล่นไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับผม
เฟซบุ๊ก เลยครับผม
ถาวรหอมวันครับ
อ่าถาวรหอมวันนะครับผมเอามื้อนี้เบิ้งแม่โบดก่อนครับพี่น้องนะครับเบิ้งแม่โบดก่อนนะครับตัวนี้อ่าโบดนะครับเป็นงัวขาวบ้านเฮาเอิ้นงัวขาวโบดนะครับก็คือเครื่องดำน้อยเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าสูงใหญ่ส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ครับไอ้
ร้อยห้าสิบกว่าครับผม
เอานะครับผมตีห้าสิบห้าบวกแล้วครับพี่น้องเรื่องส่วนสูงนะครับเป็น
ครับผม หนาดี
อ่าเคยมีลูกมาแล้วยังครับไอ้
ตัวหนึ่งครับผม
เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
เอาในท้องตอนนี้ท้องแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับเง่ากระดูกใหญ่ครับพี่น้องผมเบิ้งให้เบิ้งนะครับเหลี่ยมขอขาหางดีนะครับอันนี้ครับเลี้ยงมันบ้านนะครับผูกล่ามได้นะครับ
ครับผม
อ่าบ้านเฮาเอิญงัวติดลูกกระทบเนาะ
แมนครับแมน
อ่าจะได้เรื่องความสูงใหญ่
ครับ
เอาในท้องตอนนี้จะเดือนเราไอ้
ประมาณนี้ครับอาจารย์
นี่ครับผสมแปดกุมภาครับพี่น้องนะครับเดือนกุมภานะครับเดือนสองครับพี่น้องผสมแปดกุมภาเดือนสองด้วยครับพี่น้องนะครับเอากับเจ้าเลดบอยนะครับกับเลดบอยนี่ครับเชื่องเชื่องเลยครับพี่น้องยางเขามาจับบายได้นะครับแม่นี่เลดบอยเดือนกุมภานะครับเดือนสองเดือนนี้เฮ้าไทยถ้ำอยู่เดือนหานะครับผมเดือนหาเดือนพฤษภานะครับสิเขานะครับปลายเดือนแล้วล่ะพี่น้องก็อยู่ประมาณอ่าสี่เดือนไอ้สามเดือนน้อยเนาะประมาณจะเข้าสามเดือน
ใบได้ครับผม ประมาณครับผมแมนแมนครับผมคุ้มค่า
นะครับสองเดือนกว่าๆจะเข้าสามเดือนครับพี่น้องนะครับเอากุมภามีนาเมษากันนี่ครับสองเดือนกว่า
ครับ
นะครับสองเดือนกว่าๆสิเข้าสามเดือน
จะสามเดือน
เรดบอยสายพันธุกรรมอ่าพอพันธุ์จากวิไลฟาร์มด้วยครับพี่น้องใบอ่านะครับผมเอา เจ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ Red Boy นะครับใบหลอดครบครับพี่น้องนี่หลอด เอกสารครบเปิดไว้ร้านไม่ได้ครับไอ้
สามสิบเก้าครับผม
สามสิบเก้าเศร้าเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับผม
เอาตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยสามหมื่นกับอีกเก้าพันบาทเฟรมใหญ่ๆครับพี่น้อง เอาหลายคนเคยซื้องัวท้องว่างๆก็ยังซื้อกันหลักซี่หลักหา
ครับผม
นะครับอันนี้งัวท้องแล้วนะครับเฟรมใหญ่ๆนะครับชอบงัวโบดครับพี่น้องแม่นี่ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับสามหมื่นกับอีก
เก้าพันครับผม
เก้าพันบาทครับพี่น้องทองกับเจ้า Red Boy เจ เค หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับพันธุกรรมสายพารากอนครับพี่น้อง ครับจากวิไลฟาร์มนะครับตัวนี้ตรวจอัลตราซาวด์ด้วยพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับผม
เอางัวอ้ายเพิ่นตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับผู้สนใจเฟรมแบบนี้นะครับราคาประหยัดสบายกระเป๋า สามหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้นะครับเอาตัวต่อไปครับพี่น้องบาทที่นี่ นะครับเป็นงัวใหญ่เฟรมยักษ์ครับพี่น้องงัวแดงเมียใหญ่เลยพี่น้องเมียนี่นะครับ อุ้ยพี่น้องเบิ้งเฟรมงัวเพิ่นดึงถอยหลังมาจังไรได้ นะครับ ครับพี่น้อง
อยากแพงเข้าจักหน่อยเพิ่นนี่แต่เชื่อง
เอาไผมักอ่านะครับแดงใหญ่ๆนะครับ
เดือดเดือดเดือด
เอาให้เพิ่นไล่ยางให้เบิ้งก็ได้ครับนี่ครับ เบิ้งครับ โอ้ใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่เอาเด่นๆเลยคือความหนาความลึกเนาะไอ้เนาะ
แมนครับผม
อ่าความอ่าความหนาความลึกนะครับกระดูกกระเดี่ยวดี นะครับชีดล่างก็ดีแล้วเบื้องข้างท้ายเพิ่นครับเป็นงัวเฟรมใหญ่ ตัวนี้ก็เฟรมลักษณะสิให้ลูกเก่งเด้อครับพี่น้องให้ลูกเก่งลูกดีแน่นอนนะครับ เอาส่วนสูงนี่มีร้อยห้าสิบห้าบวกเนาะ
บวกขึ้นครับผมเกือบเกือบหกสิบครับ
เอา นี่ครับ นี่ผมตีห้าสิบห้าบวกเด้อพี่น้องแต่วัดกันจริงๆนี่ผมว่าร้อยหกสิบถึงแน่นอน
ครับผม
นะครับร้อยหกสิบถึงแน่นอนทั้งหนาทั้งลึกนะครับพี่น้องแม่นี่ เอาสถานะตอนนี้ก็ติดทองเรียบร้อย
ท่องครับผม
เอาทองพอได้อยู่ครับไอ้ ครับเอาเอาใบมาเบิ้งครับพี่น้อง เอาพอพันธุ์จากวิไลฟาร์มอีกหนึ่งโตครับพี่น้องนะครับจากวิไลฟาร์มนะครับไซส์อาเวเช่หนึ่งทับห้าศูนย์ครับ ซี ดี หนึ่งสองสามเจ้าแดงดี นี่ครับ อุ้ยเบิ่งสีพอพันธุ์พี่น้อง สายอาเวเช่หนึ่งทับห้าศูนย์นะพี่น้องสายบนสายล่างเป็นวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้านะครับเป็นพอพันธุ์ในท้องแม่นี่แหละพี่น้องผสมสิ้นเดือนมกราหกเจ็ดพอดีครับพี่น้องนะครับก็เข่าสามเดือนนะครับตรวจเศร้าเรียบร้อยได้เนาะ
เรียบร้อยครับผม
สามเดือนตรวจเศร้าเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับตำนี้ย่างเห็นเห็นตัวนี้คือปลายหูอ่านะครับอ่าปลายหูด้านซ้ายนะครับด้านขวาของเฮานี่แหละพี่น้องนี่นะครับปลายหูฟังนี่ฉีกประมาณอ่านิ้วมือหนึ่งครับพี่น้องนิ้วมือหนึ่งฉีกเข้าไปเนาะ
สอยครับผมไปหัวแวง ครับผม
นะครับนิ้วมือหนึ่งนะครับมีหมองเดียวได้เนาะ
มองเดียวครับ
เอาหมองอื่นบ่มีปัญหาครับพี่น้อง เฟียมีไงแบบนี้ไผหางวดทองเด้อครับพี่น้อง ผมว่าเชี่ยแม่นี่เอาไปเฮ็ดแม่บอกนะครับปลายหูฉีกบ่แม่นกรรมพันธุ์ครับพี่น้องเกิดจากอุบัติเหตุนะครับผมเอาไปเลี้ยงเอาลูกมันก็คุ้มแล้วล่ะพี่น้องนะครับเปิดเวลาไปได้ครับอ้ายแม่นี่
หกสิบห้าครับผม
หกหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับเอาว่าหน่อยว่าใหญ่ผมเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งเอาก่อนครับพี่น้องที่ว่าหน่อยว่าใหญ่ก็ย่างมาเบิ่งเอาซะก่อนนะครับหกหมื่นกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้องประกันทองสามเดือน
ครับผม
เอาผสมสิ้นเดือนมกราพอดีนะครับในใบผสมนะครับตรวจเศร้าเรียบร้อย ลูกได้ค่าทองครับ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกค่าทอง
แมนครับผม
นะครับเอาตัวนี้อาจจะเป็นสาวใหญ่นะครับผมสาวใหญ่ติดทองแรกนะครับเศร้าเรียบร้อยประกันให้
แมนครับผม เรียบร้อยประกันให้ครับผมประกันทอง
ให้ตรวจซ้ำได้บ่อ้ายบัดนี้
ได้ครับผม
ไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำก็ได้นัดหมอมาคอกมือมารับก็ได้หรือไปหอดคอกตรวจซ้ำก็ได้ครับพี่น้องนะครับมีคลิปตรวจท้องได้เนาะ
ครับ มีครับมี
เอามีคลิปตรวจท้องให้นะครับยืนยันนะครับแอดไลน์มาเปิดกล้องเบื้องอีกรอบนึงก็ได้สนใจสงสัยมองใดนะครับสนใจอยากได้น้ำอ้ายเพิ่นไปเลี้ยงหกหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องกับงวดทองแรกเฟรมใหญ่ๆนะครับผมตีร้อยหกสิบมีแน่นอนล่ะพี่น้องนะครับผมเบิ้งโดยสายตาลากตลับเมตรผมว่ามีร้อยหกสิบแน่นอนนี่ครับเพิ่นรับประกันให้ขนาดนี้ครับพี่น้องถือว่าคุ้มนะครับเอามานี่ผู้ใดจะได้ควายไปเลี้ยงครับพี่น้องบัดนี้นะครับเอาเบิ้งเมียนี่ไปเบิ้งครับกินยาก็ดีพี่น้องเบิ้งก้มบ่เงยนะครับนี่ครับผูกล่ามได้ต่อไปใครอยากได้ควายไปเลี้ยงตัวนี้เป็นควายทองไดครับผม
ครับ ห้าครับผม ท้องแรกครับผม
เอาเป็นแม่สาวทองแรกเนาะ
ครับผม
ร้อยสามสิบห้าหอดไหวส่วนสูง
สามหกสามเจ็ดครับผม
อ่าสามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดนะครับผมเป็นทองแรกแล้วพี่น้องเป็นควายดำทองกับพอพันธุ์ควายเผือกครับพี่น้องตัวนี้เลยเจ้าขุมทรัพย์ของวิไลฟาร์มนะครับใบหลอดครบผสมยี่สิบหกกพหกเจ็ดนะครับนี่ครับโอ้ใหญ่ครับพี่น้องเจ้าขุมทรัพย์นะครับสาย
มามาเร็ว
อ่าไพ่แก้วครับพี่น้องนะครับพอมันเป็นไพ่แก้วนี่หลอดเหลืองๆนี่พี่น้องเศร้าเรียบร้อยได้เนาะ
เรียบร้อยครับผม
ตรวจเศร้าเรียบร้อยเบิ้งนะครับหนาเขาเพิ่นจักน้อยครับพี่น้องอ่องใหญ่ๆเลยนะครับเบิ้งตัวนี้ร้อยสามสิบเจ็ดวันแล้วเนาะ
สามหกสามเจ็ดครับผม
อ๋อสามหกถึงสามเจ็ดนะครับตัวนี้เง่าดีด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นควายสาวท้องแรกตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับเปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับไอ้
สามสิบเก้าครับผม
สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับต่อรองได้นะครับสามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องควายทองแล้วนะครับกับเขาสามเดือนขึ้นกันไว้เนาะ
ได้ครับผม แมนครับ
สามเดือนขึ้นกันครับพี่น้องใครสนใจอ่านะครับอยากได้ควายไปเลี้ยงเอาแบบติดทองพอควายเผือกครับพี่น้องนะครับควายเผือกนะครับเอาเพิ่นใส่ควายเผือกไว้ให้เรียบร้อยกับเจ้าขุมทรัพย์ครับพี่น้องเจ้าขุมทรัพย์เป็นพอพันธุ์ควายเผือกจากวิไลฟาร์มด้วยครับพี่น้องนี่ ร้อยสามสิบหกบวกนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ครับ
เป็นสาวทองแรก ตำหนิมึงมีจักมองน้อยเนาะ
บอบอมี่ครับผม
เอาแม่นี่ตำหนิมึงมีจักมองนะครับเอาชอบ เฟรมใหญ่ๆก็ต้องแม่นี่ครับพี่น้องเฟรมใหญ่ๆนะครับต้องแม่นี่เลยหกสิบห้าครับพี่น้อง ประกันทองสามเดือนนะครับ นี่ครับใหญ่ๆเลยนะครับร้อยห้าสิบห้าบวก นะครับหรือมักตัวเท่างบประมาณบ่หลายนะครับผมสามหมื่นเก้าประกันทองเป็นงวดเท่านะครับเฟรมร้อยห้าสิบห้าบวกคือกันครับพี่น้องนะครับร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าพุ่นละ นะครับเฟรมใหญ่ๆตัวนี้ทองสองเดือนที่เข่าสามเดือนนะครับใบรอครบได้เนาะ
ครบครับ
เอาสนใจนะครับโทรหาไอ้เบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์เก้าห้าครับ
ครับผม
ห้าแปดสี่ศูนย์สองแปดสามครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
เบอร์นี้ครับผม
Facebook เหรอครับ
ถาวรหอมวันครับ
ครับผมขับรถมาเบิ่งตัวจริงได้ครับพี่น้องอยู่ไกลๆเมืองสารคามออกจากตัวเมืองมาบ่กิโลครับพี่น้องปักว่างมัดฉานะครับโทรหาอะไรเพื่อนเลยเนาะห่างว่างมัดฉาบ่พ่อสองสามร้อยเมตรครับพี่น้องนะครับผมถามหา
ครับผม ครับ กับมี ใบประกันให้คือเก่าครับอาจารย์
มีใบรับประกันให้พร้อมเนาะ
มีครับมีมี
เอาเส้นใบรับประกันให้พร้อมออกเอกสารรับประกันให้พร้อมเนอะพี่น้อง
ครับ
มาตรฐานนะครับจากพี่ถาวรนะครับผม เอาสำหรับผู้สนใจมื้อนี้ก็มีสามโตครับพี่น้องคุณภาพดีๆพามาเยี่ยมมาชมอยู่ใกล้ๆในเมืองสารคามนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะได้หรือมักชอบสนใจรถส่งได้อ้ายบาที่นี่มีหอดคอหอดฟาร์มบ่
ครับ มีครับผม
เอาส่งหอดคอเลยนะครับเนาะ
แมนครับผม
เอานะครับบ่ต้องกังวล ผู้สนใจนะครับอีพีนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ถาวรนะครับผมฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องชอบดีๆเฟรมใหญ่ๆสไตล์ลูกกระทบไผกำลังหาอยู่ตัดสินใจได้ราคาบ่แพงนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ